สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกัญญาเรืองศิริไพศาล ชื่อเล่นชื่อต้นอ้อ ชั้นศึกษาปีที่หก เลขที่หก วันนี้จะมารายงานเรื่อง วาตภัยค่ะ พายุหมุนเขตร้อน คือพายุที่เกิดขึ้นในทะเลหรือมหาสมุทรเขตร้อน สามารถแบ่งตามความเร็วลมได้เป็นพายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน และพายุไต้ฝุ่น ส่วนพายุเฮอริเคนหรือพายุไซโคลนที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนั้น เป็นพายุชนิดเดียวกัน แต่มีชื่อเรียกต่างกันไปตามถิ่นที่เกิดเท่านั้น พายุหมุนเขตร้อนเกิดจากความดันของอากาศสองบริเวณต่างกันมาก ทำให้อากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความดันอากาศต่ำกว่า ในลักษณะหมุนเข้าสู่ศูนย์กลาง โดยเกิดเฉพาะในมหาสมุทรและทะเลในเขตร้อน ในซีกโลกเหนือพายุหมุนเขตร้อนจะพัดเข้าหาศูนย์กลางในทิศทวนเข็มนาฬิกา ในซีกโลกใต้พายุหมุนเขตร้อนจะพัดเข้าหาศูนย์กลางในทิศตามเข็มนาฬิกา พายุหมุนเขตร้อนจะรุนแรงที่สุดใกล้ศูนย์กลางพายุ พายุหมุนเขตร้อนจำแนกตามความเร็วลมรอบศูนย์กลางได้ดังนี้ หนึ่ง พายุดีเปรสชัน มีความเร็วลมสูงสุดกว่า หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง พายุโซนร้อน มีความเร็วลมสูงสุดตั้งแต่ หกสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม พายุไต้ฝุ่นมีความเร็วลมสูงสุดมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุเขตร้อนสามารถเรียกเรียกชื่อตามสถานที่เกิดได้ดังนี้ พายุไต้ฝุ่น พายุคือพายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตก พายุเฮอริเคน คือพายุที่เกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออก หรือมหาสมุทรแอตแลนติก พายุไซโคลนคือพายุที่เกิดในมหาสมุทรอินเดียและบริเวณทวีปออสเตรเลีย เมื่อเกิดพายุหมุนเขตร้อนจะทำให้เกิด หนึ่ง คลื่นขนาดใหญ่ในทะเลเป็นอันตรายต่อการเดินเรือ สอง เมื่อคลื่นขนาดใหญ่เคลื่อนเข้าสู่ฝั่งทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่ง ทำให้สิ่งก่อสร้างบริเวณชายฝั่งถูกทำลาย สาม ทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างต่อเนื่องเป็นเวลานาน จึงทำให้เกิดน้ำท่วมและแผ่นดินถล่มได้ การปฏิบัติตัวเมื่อมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่ง ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศและประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด สอง ถ้าอยู่ในบริเวณที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ให้อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ความเสียหายที่เกิดจากพายุโซนร้อนและพายุไต้ฝุ่น หนึ่ง ทำให้ต้นไม้ถอนรากถอนโคน เรือกสวนไร่นาเสียหาย เสาไฟฟ้าล้ม เสาไฟฟ้าขาด และมีไฟฟ้าช็อต สอง ทำให้บ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงพังทลาย ชิ้นส่วนของบ้านถูกพัดปลิวเป็นอันตรายต่อผู้ที่อยู่ในที่โล่งแจ้ง บ้านเรือนและผู้คนที่พักอาศัยริมทะเลอาจถูกคลื่นใหญ่ซัดและม้วนลงทะเลไป สาม ทำให้ฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืน ทำให้เกิดน้ำป่าและแผ่นดินถล่ม สี่ ในทะเลมีคลื่นลมแรงจัดมาก เป็นอันตรายต่อการเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็ก จบการรายงานแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ